สวัสดีค่ะ ฟังแล้วงงมากเนี่ย เพราะคนที่อยู่หลังกล้อง ตอนนี้ ยังรอตะกี้เดี๋ยวหยุดก่อน ที่เล่ามันนี่ถูกแน่นะบอกแหมตำราวางไว้ตรงหน้าเลยยืนยันนั่งยัน ว่าถูกแน่ พอทีแรกมีสามเทพ ถูกไหมคะแล้วพระศิวะก็สร้างพระ พระวิษณุพระพรหมขึ้นมา มาจากนั้นก็มีนะ เกศกีมีหมูป่ามีอะไรต่อมีอะไร ขึ้นมาก็ยังไม่มี นี่กำลังจะสร้างมนุษย์ แต่ทำไมจะกีโอรสห้าพันก็หายไปหมดละก็ไม่ว่าอะไร นะคะพระฤาษีนารดเอาไปหมดแล้ว แต่ ท่านมีลูกสาวอีกหกสิบคน ยกให้กับฤาษีเทพเจ้าต่างๆเพื่อจะแพร่พันธุ์ ถามอ่ะ แล้วฤาษีกับเทพเจ้าต่างๆพวกนั้นมาจากไหน เพราะยังไม่เห็นคนเล่าบอกเลยว่าฤาษีมาจากการสร้างเอาเถอะหน้า ตำราเขาว่าอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะคนเล่าเองก็นั่งเปิดแล้วเปิดอีกขีดเขียนในนี้ไม่รู้เท่าไหร่จะเท่าไหร่ และหาตำราไม่รู้เท่าไหร่จะเท่าไหร่เพื่อที่จะมาอธิบาย เอาเป็นว่า เขาว่า สงสัยท่านคุณ กานาศิวะ ซึ่งเป็นเจ้าของตำรานี้ ไปลอกมาจากไหนแล้วย่นย่ออย่างไรก็ไม่ทราบแต่ดิฉันเองถ้าไปค้นมาแล้วทราบ ก็จะนำมาเล่าอีกทีหนึ่งว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ไงตอนนี้เราก็ฟังสนุกสนุกไปเรื่อยๆกันแล้วกัน ก็ปรากฏพระทักษะ ไปอยู่กับนางวิริณีคราวนี้วิริณีคราวนี้ ชื่ออย่างนี้ตามที่คุณกาน่าบอกก่อนนะเพราะชื่ออีกชื่อนึงไม่เหมือนกันแล้วจะมาบอกว่าชื่ออะไร ปรากฏว่า นางวิริณี ก็มีครรภ์ เหมือน เหมือนกับแบบเดียวกับมนุษย์ เป็นหลานพระพรหมนะคะไอ้เป็นลูกสะใภ้พระพรหม เพราะพระทักษะประชาบดี เป็นลูกชายพระพรหม อ๋อก็มีลูกกันยังไงช่างว่ามอยก่อน ก็ปรากฏว่าท้องอยู่เก้าเดือน เดือนที่สิบก็ในชั่วโมงอันเป็นมงคล เขาพูดแบบตำราโหรนะคะพระจันทร์ดาวต่างๆในนพเคราะห์ เรียงอยู่ในตำแหน่งอันเหมาะสม จึงให้เด็กเป็นผู้มีบุญมาเกิดได้ ถ้าดูดวงกันก็เห็นใน YouTube ก็เยอะ แต่ดวงของอินเดีย ยิ่งกว่านั้นนะคะ ถ้าใครเคยเห็น ดวงของอินเดียเขียนละเอียดยิบเลยค่ะ และ จุดต่างๆนั้น ละเอียดยิ่งกว่าของไทยค่ะ ปัจจุบันอินเดียก็ยัง มีการสอน เรื่องดวงดาวต่างๆอย่างที่ดิฉันเคยเขียนนั่นแหละเรื่องจริง ในมหาวิทยาลัยพาราณสี มีทางเดินตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น คณะ ของวิทยาศาสตร์ เรียนวิทยาศาสตร์มาแล้วค่ะพวกที่ยิงจรวดขึ้นไปได้นี่แหละค่ะมาจากคณะนี้ของอินเดียคิดยาได้ก็จากคณะวิทยาศาสตร์แต่ความตรงข้ามคือคณะโหราศาสตร์ เรียนเท่ากันเวลาเรียนเท่ากับคณะวิทยาศาสตร์เหมือนกัน ปัจจุบันยังเรียนกันอยู่เวลาเขาจะยิงจรวดนี่อย่านึกว่าอยู่ดีนักวิทยาศาสตร์จะไปทำแบบวิทยาศาสตร์ก็ต้องมาถามโหราศาสตร์กันว่า ต้องยิงตอนไหนเพราะการวางตำแหน่งดวงดาวไงคะ นี่แหละเป็นเรื่องสำคัญตำแหน่งดาวดวงไหนอยู่ในตำแหน่งอะไรในการจะยิงจรวดเข้าไปสู่ในวงโคจรของดาว ต้องมาถาม ในคณะโหราศาสตร์นี้ ซึ่งก็ยังกำหนดดวงดาวได้อย่างแม่นยำวันนี้ คงจะต้องเว้นไว้ไม่งั้นจะเล่าว่า ดวงดาวแต่ละดวงในการที่จะเข้าไปสู่วงโคจรนั้น นักวิทยาศาสตร์ ที่อยู่ในจรวด เขาจะต้องขานเหมือนกับที่เรามีกล่องดำว่า ตำแหน่งที่เขาเข้าไปอยู่นั้น ตำแหน่งอะไร ถ้าอ่านหนังสือคุณจะได้ยินคำว่ารหัสดาว เขาขานรหัสดาวกันไม่ใช่เพื่อจะบันทึกไว้ให้คนข้างล่างรู้ด้วยว่าเขาเข้าไปอยู่ในตำแหน่งการโคจรของดาวอะไรและกำลังพ้นตำแหน่งนั้นไปสู่อวกาศและเข้าไปสู่การโคจรของตำแหน่งใดอีก เรียกว่ารหัสดาว ถ้าอ่านหนังสือชาวมาร์ทคนนี้จะได้ไม่สงสัยว่าเขาขานรหัสดาวกันทำไม เอาละ ดวงดาวทั้งหลายได้ตำแหน่งดีแล้วก็ คลอดพระธิดาออกมา พอคลอดพระธิดาออกมาเท่านั้นจำราเขาบอกนะ เทวะ นางอัปสร มาโปรยดอกไม้ในร่างพระธิดาน้อยที่เกิด มาอีกแล้ว เทวดาอัปสรนี่ยังไม่มา เป็นเทวดาอาจจะเกิดได้ก่อน แต่คราวนี้สิคะ พอเด็กน้อยเริ่มร้องเด็กเกิดก็ต้องร้องอ่ะเด็กไม่ร้องเขาเอามือตีก้นสามทีให้ร้องให้ได้ เพื่อจะได้ แสดงว่าปอดเริ่มขยับหายใจ บรรดารับใช้ต่างๆก็เข้ามาช่วยการดูแลได้รักและเอ็นดู มนุษย์ยังไม่เกิด บรรดารับใช้ที่ฉันก็ไม่ทราบนะคะว่ามาจากไหน พอเกิดพระธิดาออกมาแล้ว เทวะ แบบอัปสรก็มามาจากไหนก็ก็ช่างเถอะเทวดาอาจจะเกิดเองได้ แต่รับใช้ต่างๆยังไม่มีมนุษย์นะคะเพียงแต่ให้นางต่างๆโอรสนี่ไปทำให้เกิดมนุษย์แต่มนุษย์เกิดขึ้นมาแล้ว พระทักษะเนี่ย ก็ทำพิธีแบบพราหมณ์มาเพราะฉะนั้นเคยเขียนไว้ในหนังสือตามรอยเทพ ตั้งแต่เกิดวันแรกนะคะจนโต เขาจะทำพิธีเรียกสังสการเด็กนั้น ทั้งหมดที่จำได้เก้าหรือสิบครั้ง แต่พอเริ่มเกิด พอเริ่มร้องแวขึ้นมา ลูกของ ผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายก็ต้องบวงสรวงบวงสรวงอันนี้ แจกทาน ไม่รู้ ถ้าคำว่าแจกทานต้องมีคนมารับใช่ไหม นี่เพิ่งจะสร้างมนุษย์อะ มนุษย์คงเกิดขึ้นแล้ว ก็มีงานรื่นเริงแจกทาน เหมือนเราทำปันสุขปันใจปันน้ำใจกัน รื่นเริงตลอดวันตลอดคืนเลย ตอนนี้ เป็นหมายความว่าพ่อพระแม่เกิดขึ้น พระวิษณุเทพเทพที่อยู่ในอีกตำแหน่งหนึ่งนะที่บอกแล้วนี่คือเทพของอารยัน เทพ <coughs> ของทางฝ่ายมีราคาทัศยุหรือโจละหรือพวกแขกทมิฬที่เราเรียก ก็มารับทาน และก็แสดงความยินดีต่อการที่พระสตรี ได้กำเนิดขึ้น สนุกยิ่งกันนั้นเลย ตอนที่พระวิษณุเทพจากไปแล้ว พระทักษะ ตั้งพระนามให้กับพระธิดาพระนามแรกเลยนะคะว่าอุมา เอามาจากไหน ก็มาจากพระศักติอุมาพระศักติศิวาอุมาที่ฉันบอก แต่ต่อมา พอโตขึ้นมาอีกหน่อย พระอุมาก็ถูกตั้งพระนามว่าสตี ที่ก่อให้เกิดเรื่องของการทำพิธีคำว่าสตรีนี้ขึ้น บางคนก็บอกคำว่าสตรีนี้คือสตรี ที่แปลว่าผู้หญิงคนแรกของโลกและพวกนางต่างๆนี่มาได้ยังไง เอาเป็นว่าดิฉันก็ตอบไม่ได้ตอบได้เมื่อไหร่ก็จะนำมาเล่าให้ฟังเมื่อนั้น พระนางสตรีนี่ พอโตขึ้นมา คนที่อยู่ในวรรณะกษัตริย์เขาจะต้อง มีของเล่น ของเล่นที่นางสตรีเล่นคือหัดวาดรูป เป็นศิลปินว่างั้นเถอะ เขาปรากฏว่า พระแม่สตรี ชอบวาดรูปพระศิวะ วาดได้ยังไงเห็นมาจากไหนไม่ได้บอก บอกแต่เพียงว่าท่านจะชอบวาดภาพพระศิวะเทพเป็นประจำทุกวัน ต่อมาพระบิดาก็นั่งคิด ไม่ทำยังไงลูกสาวโตขึ้นนะ แค่กษาและอินเดียพอโตขึ้นนะก็ต้องคิดนะจะยกลูกสาวให้พระศิวะเทพได้ไง สำหรับพระสตรีนั้น พอโตขึ้น ท่านก็รู้ในพระทัยว่าท่านต้องแต่งงานกับพระศิวเทพแน่ เพราะฉะนั้น ท่านก็ไปเฝ้าพระมารดา ขอลา ไปทำพิธีกรรมสมาธิอันยิ่งใหญ่ เพื่อจะให้พระศิวะรับพระนาง ขึ้นเป็นพระชายาต่อไป นี่เห็นว่า ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ จะ เข้าไปแล้วก็มอบ มอบพระธิดาให้ไม่ใช่ พระธิดาต้องทำสมาธิก่อน เพื่อให้มีค่าคู่ควรแก่พระศิวะ ถ้าเราจะเห็นว่าทางอินเดีย จะมีพิธีกรรมมากมาย อย่างที่เขียนไว้ตามรอยเทพ ซึ่งดิฉันก็จะ เขียนว่าปีนั้นเรียกอะไรปีนั้นเรียกอะไรเพราะ ที่จะเล่าต่อไปนี้คือเข้าสู่พิธี ซึ่ง คนไทยชอบมาก คือพิธีนวราตรี อันนั้นเว้นตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้าจะเล่าว่าพิธีนวราตรีที่พระสตรีทรงทำนั้นมีอะไรบ้างขอบคุณค่ะ